ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบอร์ดของ Samsung นะครับ ตัวนี้ยอดฮิตเลยเสียบ่อยนะครับ แต่ว่าอาการของเขาอันเนี้ยมันเป็นของ ตัวหยอดเหรียญนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำนะครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำเนาะสำหรับตัวนี้ผมซ่อมเสร็จไปแล้ว นะครับ ตัวนี้เขาเป็น หยอดเหรียญนะครับ ติดตัวหยอดเหรียญมา แล้วก็ผมสังเกตเห็นนะครับว่า มันมี ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคน ตัวที่เป็นสีขาวนะครับ ขาวใสนะครับ ตัวที่ติดกระจกอะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสีอื่นๆนะครับ ผมจะบอกว่าตัวซิลิโคน ที่ ใช้ติดกระจก หรือว่าติดอื่นๆนะครับ ที่มันเป็นกรดนะครับ มันเป็นกรด ถ้าเอามาใช้กับตัวบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอร์ดเครื่องซักผ้า เป็น ขาอุปกรณ์ เป็นที่มันมีตะกั่วที่มันมีเหล็กนะครับ ตัวกรดตัวเนี้ยที่อยู่กับตัวซิลิโคน มันจะไปกัดนะครับ มันจะไปกัดตัว ลายวงจร ลายทองแดง หรือว่าตัวอุปกรณ์นะครับทำให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันผุ เหมือนสนิมกัดเหล็กนะครับ ประมาณนั้นเนาะ หรือแม้แต่ทั้งตัวขาของลายปริ้นเนี่ย ตัวนี้มันจะไม่ชัดนะครับ ผมใช้ กล้อง GoPro ถ่ายเนาะมันจะซูมไม่ชัดนะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้า เครื่องที่หยอดเหรียญนะครับ มีการเจาะหรือว่าเครื่อง บอร์ด ไหนที่มันมีการเจาะการผ่าอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ต้องไป ติดซิลิโคนตัวนี้นะครับทำไมผมรู้นะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาก่อนนะครับ คือถ้าเป็นบอร์ดใหม่ๆอย่างเงี้ยเนาะที่มันเจาะ เขาเรียกว่าอะไร มาติดเครื่อง ซักผ้าหยอดเหรียญมาทำเป็นหยอดเหรียญนะครับ คือตัวบอร์ดใหม่ๆเอามาทำ มันโอเค มันก็จะได้นานหน่อย มันจะไม่พังง่ายเนาะเพราะว่าลายปริ้นมันยังดีอยู่ แต่ว่าเมื่อใดนะที่เป็น บอร์ด <coughs> เก่า แล้วเวลาเราเอามาซ่อมเรามีการขัดลายปริ้นนะครับ แล้วเห็นลายทองแดงขึ้นมา มีลายทองแดงขึ้นมาเป็นทองแดงนะ แล้วเราไปติดซิลิโคนตัวนี้นะจบเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมว่าไม่ถึงเดือนพัง นะครับ มันจะกัดลายปริ้นขาดหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะเส้นเล็กๆนะครับ หรือว่าแม้แต่ตัวอุปกรณ์อะพวกตัว R ชิปพวก C ชิปเนี่ย มันก็จะเป็น มันก็กัดไปเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ชมอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าพิสูจน์กันไปเลยเนาะเดี๋ยวผมมาแปะให้ดูแล้วก็ทิ้งไว้ข้างคืนแล้วมันแงะดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย ที่มันเสียก็เพราะซิลิโคน ช่างวางยาตัวเองนะครับ หรือว่าช่างคนก่อนวางยานะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้าใครที่แบบทำบ่อยๆหรือว่ามาแกะซ่อมมาจะรู้เลยนะครับ ว่าตัวซิลิโคนอ่ะมันมีปัญหา ก็สำหรับผมอ่ะจะใช้เป็นตัว น้ำยาวานิชนะครับ น้ำยาเคลือบบอร์ดเคลือบ ขดลวดทองแดงนะครับ แต่ว่าของผมจะใช้เป็นสีใส สีใสเลยนะครับ เหมือนน้ำยาเคลือบเล็บอ่ะเป็นชนิดแห้งเร็วนะครับ เวลาผมซ่อมเดี๋ยวผมก็ไปเคลือบนะครับ <coughs> คือตัวซิลิโคน ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะ ใส่แค่น้ำยาเคลือบ หรือว่าทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ยังจะดีกว่าใส่ตัวซิลิโคนนะครับ มันจะทำให้เสียไว นะครับ ตัวนี้มาแนะนำเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครที่ เคยทำไปนะครับ ก็ลองไปแกะดูของตัวเองเนาะ หรือว่าใครกำลังจะทำกำลังจะหาอะไรแปะเนาะ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าจะแปะเนาะ เวลาผ่าบอร์ด ไม่เชิงว่าผ่าเนาะ เวลาแงะบอร์ด ถ้าแงะบอร์ดมาทั้งแผ่นอย่างเงี้ย โอเคเนี่ยทั้งแผ่นอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือเราติดตามขอบตรงเนี้ยได้อยู่นะครับ คือกันน้ำซึมเข้าไปข้างๆเนาะ เพราะว่าบอร์ดตัวเนี้ยมันจะอยู่ด้านบน มันไม่ได้อยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ตัวบางบอร์ดมัน ตัว วงจรมันจะดูอยู่ด้านล่างคว่ำอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีแผงกดอยู่ด้านบน แต่ตัวเนี้ยบอร์ดรุ่นเนี้ยมันจะมีแผงกด อยู่ด้านบนเลยนะครับ ถ้าน้ำซึม น้ำตกลงมาโดนตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างล่างบอร์ดนะครับ ก็แปะซิลิโคนก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ แนะนำให้แปะกับตัว ลายปริ้นลายวงจรเลย หรือว่าแปะกับขาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ ของผมเนาะ ถ้ามันมีคือพลาสติกเก่าอยู่ ผมก็จะ เคลือบน้ำยาก่อนนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกแปะ แล้วก็ใช้ตัว เทปแปะกะละมังเนี่ย เทปเขาเรียกว่าอะไร แปะสังกะสีเหรอนะครับ แล้วแต่คนเรื่องเนาะ เป็นเทปเงินตัวนี้นะครับ แปะเคลือบไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน กัน แมลงกันอะไรด้วยเนาะ กัน แรงสาบกัน น้ำกระเด็นเข้า ไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ อาจจะมองข้ามนะครับ ถ้าท่านไม่เคยเจอหรือว่าท่าน กำลังจะลองนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ พังแน่นอนนะครับ 100% เลย ตัวนี้ผมทำมาแล้วนะครับ <laughs> เครื่องตีกลับนะครับ สมัยแรกๆนะ เครื่องตีกลับมาเองนะครับ ซ่อมบอร์ด แต่ว่าไปวางยาตัวเองคือติดซิลิโคนตัวนี้ไปทำให้บอร์ดมันพังไวขึ้นนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ